เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลือกซื้อเล็กอยู่นะครับบ้านสวย พร้อมอยู่ครับติดถนนถึงสองด้านเลยนะครับไม่แออัดไม่อึดอัดแน่นอน อยู่อาศัยก็ดีครับเดินทางสะดวกสบายติดถนนเข้าออกสะดวกไม่ต้องเข้าซอยเปิดร้านค้าร้านขายของได้สบายเลยนะครับติดถนนใหญ่ครับถนนสองด้านเพิ่มการมองเห็นดีทำเลดี บ้านเดี่ยวๆนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกด้านหน้าก็มีไฟถนนด้วยนะครับไม่มืดไม่เปลี่ยวแน่นอน เอกสารสิทธิ์โฉนดครับบนพื้นที่ห้าสิบสี่ตารางวา ห่างตัวเมืองแค่สิบสามกิโลเมตรเท่านั้นเองเดินทางสะดวกแน่นอนราคาไม่แพงด้วยนะครับทำเลนี้ขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับทำเลนี้ราคานี้สุดคุ้มครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่หนองบัวลำพูครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลยครับรูปภาพน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สามารถขอรูปเพิ่มขอข้อมูลเพิ่มกับเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ